ตำบักหุ่งเฮิมมาเลยค่ะ ตำบักหุ่งเฮิม ต้อนรับการทำงานพรุ่งนี้ มาเด้อ การทำงาน <coughs> เกือบไอบ่ไอ เป็นจั่งใดน้อทางพุ่น ทำงานอยู่ไสน้อค่ะ เป็นคนบ้านใด ทำงานไกลบ้านบ่ ดิฉันก็ประมาณร้อยกว่าโลนี่ล่ะค่ะ ไกลจากการทำงานก็ได้ แต่ก็ สบายใจ <laughs> บ่เคย มีความสุขนะ ในการทำงาน บ่ได้เว้าเล่นเดะนี่เว้าความจริง ณ ปัจจุบัน ในงานปัจจุบันนี้ ผู้บริหาร ผู้บริหารก็ดี เพื่อนร่วมงานก็ดี นักเรียนก็น่ารัก ผู้ปกครองก็น่ารักอีกแหม อยู่นี่แหม อยู่โรงเรียนฉันอยู่เนี่ย อยู่แบบครอบครัว ครอบครัวอีหลีเดะเนี่ย บ่แม่นครอบครัวผัวเมียอิหยังเนี่ย <laughs> บ่แม่นระบบครอบครัวเดะ บ่แม่นระบบครอบครัวแบบว่า คนอั่นเอาพี่เอาน้องมาเฮ็ดน่ะบ่แม่น แบบอยู่กันรักแพงแบบอั่น แบบแม่แบบลูกแบบเอื้อยแบบอ้ายแบบพี่แบบน้อง บ่กดดัน ทางพู้นเดะเป็นจั่งใดคะ การทำงาน เป็นจั่งใด กดดันก็อดเอา ไม่มีงานไม่มีเงิน บ่เฮ็ดก็บ่มีเงิน อืม สิลาออกก็ทรงเสียศักดิ์ศรี เออ สู้มันไปเนี่ย เครียดก็มันเครียดไปดู อย่าไปคิดหยังหลาย คิดแค่ว่าเราเฮ็ดหน้าที่เราให้ดีที่สุดก็พอแล้ว เกิดมาไม่ได้มา หัวซาใครนะ <laughs> ทำงาน ตั้งใจทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ก็พอ ส่วน ใครจะเป็นยังไงก็ช่างหัวปอดมัน อย่าไปสนใจหลาย บอกสู่ฟัง อืม ไปมาล่าบาย มืออ่อน หัวอ่อน คออ่อน บ่แม่นสมองอ่อนดอก อันใดพอยอมก็ยอม อันใดพอค่ะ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 ก็ค่ะ เออ อันใดทั้งๆที่เรารู้เรารู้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 เนี่ย ก็ค่ะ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 ไปโลด ไม่ไปเถียง เอาล้มเอาตายเถียงไปเท่าใดก็บ่ได้ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรอก อืม ให้อยู่แบบ เขาเรียกว่าการอยู่แบบเอาตัวรอดรู้จักบ่ หืม เป็นเมื่อทุกองค์กร จะไปแค่ฆ่าคนอยู่นั่นตายแล้วพอดี อย่าไปคิดน้ำหัวปอดมัน บางคนก็สิคิดว่า โอ๊ย บ่อยากไปเฮ็ดงาน เบื่อ คนนั้นเอาบ่เฮ็ดงานเลย มีแต่ฉันเฮ็ดคนเดียว ไปจั่งซั้น สุดท้ายฟ้ามีตาค่ะ เออ มันบ่ได้เฮ็ดแบบนำคนตา ขอโทษนะ กับคนตาบอดดอก ถึงสิบ่เห็น สุดท้ายเขาเห็นค่ะ อืม อย่าไปคิดหยังหลาย ทำอะไรเนี่ยให้ทำด้วยความเต็มใจมันดี มันส่งผลหลายอย่าง ทำด้วยความบ่เต็มใจละ อย่างหนึ่งคือกัน แต่ก็สิส่งผลถึงนิสัย คือกัน สิบ่ว่าเจนใหม่เจนเก่าเจนใดดอก เจนใดก็ต้องรู้จักนอบน้อมถ่อมตนน่ะมันดี เออ ถูกบ่ ถ้าอยู่แบบหัวแข็ง ก็อยู่ยาก อยู่แบบบ่ปรับเข้าหาไผ ก็อยู่ยากสิให้แต่คนอื่นปรับหาเจ้าของบ่ได้นะคะ การทำงานร่วมกันบ่แม่น ทำงานในครอบครัวตัวเองเดะ หือ สิเอานิสัยอยู่ บ้านมาใช้กับที่ทำงานบ่ได้นะจ๊ะ อืม ถือคนผู้เก่งมาถือบักกอกเขาโลดเดะน่ะ เออ อย่าไปท้าทายอำนาจมืด <laughs> บอกไว้ อืม อันใดพอยอมยอม อันใดพอหลีกหนีได้ก็หลีก บ่ต้องไปผเซินผโซนเผชิญหน้าไผหยังดอก เราบ่แม่นนักรบ งานทุกมื้อนี้แฮ่งหายาก อย่าไปหาเกี่ยงงานอย่าไปหาเลือกงาน ทำทำไปก่อน พู้น ถ้าเห็นว่ามันดีแล้ว หรือได้ที่ที่ดีกว่าค่อยลาออก บ่ทำบ่มีประสบการณ์ จะบอกให้ อืม สิบ่มีประสบการณ์ มันสิยาก ปูแปะ การทำงานนะ กับการวางตัวเป็นอะไรที่สำคัญนะ จะบอกให้ สิมาเถียง สะเถียงซ่า อยากเป็นแต่ผู้ชนะอยู่นะ บ่ได้ บ่ดีพร้อม บ่มีหยังดีขึ้น คนเขาก็มองเราแบบบ่โอเค พร้อม รู้จักอยู่ว่าเป็นเด็กไม่น่ารักนะเขาว่า อืม ผู้เฒ่าก็คือกัน อย่าสุไปหาแต่ลองภูมิเด็กน้อยหลาย อืม อันใดพอไปปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยนะ มันไปหาลองแต่ภูมิเขาอยู่หั่นน่ะ เออ ไปท้าทายอำนาจเขาอยู่หั่นน่ะ ไปท้าทายว่าเจ้าของเลิศเดอะเบสในปัตตภีอยู่นั่น อย่าไปหาเฮ็ดหลายผู้เฒ่าก็ได้ อยู่เหมาะๆแมะๆ อืม มันไม่ไปหากดดันแต่เขา อย่าให้เขาได้ว่ามนุษย์ป้ามนุษย์ลุงมนุษย์หยังหลาย ใส่เขาหัวปักหัวปำนะเซา เงินเดือนหลายกว่าเขาหั่น อืมจะไปเฮ็ด รู้จักอยู่บ่ มันก็บ่ได้ดี อืม กดดันเขาบัดนี้ เขาเครียดบัดนี้บ่รู้โตอีกเอ้ยอย่าสู่ไปเป็น ให้เป็นคนรุ่นใหม่รุ่นดีแหน่ ป้าลุง ทั้งหลายก็ได้ เข้าใจบ่ เอออันนี้เว้าสู่ฟัง เออ เป็นตัวแทนทั้งป้าทั้งลุงทั้งน้องทั้งนุ่งทั้งหยังหั่นล่ะ แต่บ่มีดอกในอันฉันนี่บ่บ่ได้มีแบบกดดันกดหยังดอกแต่หมายถึงว่าเว้าประสบการณ์สู่ฟังแบบลางคนแบบ ฉันมาไลฟ์สดบ่อยๆเขาก็ว่าโอ้เครียดกดดันจั่งซั้นจั่งซี้คนนั้นนั่นนี่ อืม ถ้าคิดอยู่จั่งซี้ บ่ก้าวจักเทื่อมันก็อยู่แค่นี้ล่ะ อืม ให้ก้าวสู่ มันบ่ได้ยาก ดอกแต่เรา ออกมาเราใหญ่มาปานนี้เรายังพอแรงแล้วภาษางานซื่อซื่ออย่าไปหากดดันชีวิตปานนั้น ให้มองโลกในแง่บวกไว้ เขาใช้หลายก็อาจสิคิดว่าเออเขาฝึกประสบการณ์ให้เราได้มี ความรู้ได้มีทักษะ เออเก่งกว่าเขาอีกบัดนี้เออให้คิดไปจั่งซั้นเด้อ สิมากินต่อคลิปหน้าจ่มหลาย ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ